รูปภาพอีกหนึ่งที่ บอกไว้เลยว่าถ้าทุกคนเห็นทุกคน น่าจะ น่าจะ อึ้งอึ้งแล้วแอบว่า โอ้โห ไม่เคยเห็นปายในลุคนี้เลย ปายก็อึ้งเหมือนกัน เพราะว่าที่ ที่ผ่านมา เราอาจจะไม่กล้าทำอะไรที่มันเป็นแบบใน feel นี้เท่าไหร่ แต่ปีนี้มันจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นลุคบุคลิกภาพ แล้วก็จะอินกับทุกอย่างที่ได้รับมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพ การพูด การเดิน การร้องเพลงทุกอย่าง ปีนี้จะเป็นปีแห่งการขับเคลื่อน แล้วก็จะได้เห็นโชว์ใหม่ๆจากพวกเรา On the Last ด้วย ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานเพลงเฉลย หรือว่าผลงานเพลงที่ ต้องบอกไว้เลยว่าจาก ปลายปากกาพี่ๆวงมือ กำแพงหัวใจอะ เพลงนี้ดีมากได้ฟังแล้วเมื่อวานเนื้อหาโอเค แล้วก็ชอบมากๆ แต่ไม่บอกว่าชื่อเพลงอะไรหรอก แต่ฟังหมดแล้ว เดี๋ยวรอรอรับชมในช่วงต่อไป รอติดตามทุกๆผลงานก็ฝากด้วย เวในปีนี้อาจจะแปลกใหม่ อะไรที่ไม่เคยทำก็จะลองทำ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย อย่างหมุน สลาก ไม่เคยหมุนก็ปีนี้ก็ได้หมุน ไม่เคยเข้าเรือนจำ วันปีนี้ก็ได้เข้าเรือนจำไปมอบความสุขให้กับทุก คนในเรือนจำ ก็ถือว่าปีนี้ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเยอะแยะเลย รอแข่งรถ อ่า แข่งรถ เดี๋ยวรอ รอ รอประมาณเกือบกลางๆปี นี้ครับ ได้รับชมแน่นอน แล้วก็มี มีเยอะแผนการปีนี้ แผนที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็กำลังลงมือทำ ก็แค่อิน แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ทำก็โอเคครับ Hello my friend สวัสดีเพื่อนชาวต่างชาติของเราด้วยนะครับ เห็นเมื่อกี้กำลังรับชมอยู่ เต็มที่เต็มที่ เหนื่อยไหมวันนี้ก็ไม่เหนื่อยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ไปเรียนร้องเพลง แล้วก็ขับรถเดินหารถ แล้วก็ไปซื้อเสื้อใส่พรุ่งนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆ แน่นอนนอนตะแคงเลยเนี่ย ขอบคุณครับ ไปเปล่าพรุ่งนี้อ่ะอุบลราชธานี มาอุบลเหรอ ใช่ครับพรุ่งนี้ไปอุบลนะ ฝากด้วย มีงานที่มิกคลับ อุบลราชธานี มีโชว์เพลงใหม่ไหม ตามจริง On the Last มีเพลงใหม่มาอัปเดตเรื่อยๆ อาจจะเป็นในส่วนของ ร้อง ร้องเพลงแนว เขาเรียกว่าอะไรอะแนวอีกแนวผับอะแนวนั้นน่าจะโอเค แล้วก็เต้นสนุก จอยดีชอบมาก อยากให้มานครศรี สิ้นปีนี้น่าจะได้ไปแน่นอน เดี๋ยวรอดู